ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้บทหมด
โอ้ย สายตายาว
รู้บทหมดแล้ว
ไบร์ทเขาอันนี้เขาเล่นที่ไหนอะ โรงละครอะ
ไปเล่นแล้วค่ะ
ไม่รู้เหรอ
นะ
ไม่รู้จักซื้อ
ใช่
ไม่เป็นเชิญมา เป็นเป็นนักกล้าม
ไม่อยากจะโชว์
สักที
วันนั้นที่ไบร์ท
ชวนตั้งแต่วันนั้น
ไหนกล้าม
วันไม่
แล้วสักที
ท้อง
วันนั้นที่ไบร์ทเดินแบบถ่ายออกมาเป็นสาวหมดเลยทุกรูปเลยต้องลบทิ้งหมดเลยอะ
มียัง ไหนกล้ามท้อง
ไบร์ทเดินแบบไงแล้วมันออกออก
ทีไหมสักที
ไหนอะ
แนวแบบตึ้งๆๆหมดเลยอะ
เปิดดิ
เนี่ย
เออ
โอ้ไม่แน่จริงนี่หว่า
ค่อย
มีคนรอดู
ลืม
เฮ้ยวันนั้นจะเปิดอยู่วันนั้นจะเปิดอยู่
เยอะมากเลยนะเนี่ย วันนั้นไม่เห็น
ไม่ยอมเปิด
พิธีกรบัง วันนี้พี่แท่นเปิดอ่ะไม่เห็นพิธีกรบัง
ของดีก็ต้องโชว์นานๆโชว์ที
เอ อ
โอ้
โชว์บ่อยไม่ได้
ได้ข่าวหน้าแดงเลย
นะแว็บเดียวด้วยนะไม่ใช่แว็บเดียวนะ
มันต้องเก็บไว้
เห็นกินแล้วในบ้านอ่ะอ่อนไหวจะตาย
เออจริงๆแล้วในบ้านก็เห็นแล้ว ไม่มีกล้ามแล้ว
บ้านนี้
เตยเอามาให้ดูบ่อย
เออแสงสว่างดีนะ
คุณไปคุณไปเจอคลิปไอ้รูปไปที่ไหนรู้ป่ะเว็บเกย์อ่ะ
ๆเยอะบอก
ฮะ
จริง
ปาล์มอ่ะปาล์มอ่ะใช่ป่ะบอกปาล์มป่ะ
ฮะ
ไม่แน่ใจแต่เป็นเป็นคนเกย์
มีด้วยเหรอ
มีบอร์ดของพวก่เกย์ที่คุยกันอ่ะ
นี
เรื่องเรื่องไบร์ทอะนะ
แล้ว
เออ
แล้ว
ตอนที่ถอดถอดเสื้อใส่
เอารูปไว้ไปลงตอนอยู่ในบ้าน
อ๋อ
แต่กางเกงนอนไง
คุณนี่แบบ
ตายแล้ว
พอดีเป็นขวัญใจทุก ทุกแบบไอ้นี่
เผ่าพันธุ์
อืม
อย่าพูดเด้
ไม่พูดไม่พูดไม่พูด
ฮะ
ไม่มีอะไร
ภูมิใจในตัวลูกชายหน่อย
ทำไมวะ ทำไมอ่ะ
ได้ไหม
บางเรื่องไม่ต้องรู้ก็ได้ไหม
ไปยิงไปเองมายืนข้างหน้าไหม
ไม่ต้อง
ฝีมืออย่างเราถ้ากันเอง
พี่ยามีฝีมือแล้ว
แล้วมองหน้าไหม
ฝีมือพี่ยะ
ได้กั้นลมหายใจ
เดี๋ยวกลับมาแล้ว
เอา
แล้ว
แต่งรถต่อ
รถไปทำได้แล้ว
แหมถ้าไบร์ทสนใจตัวเองไม่เหมือนคุณสนใจการ
รู้ทัน ทำไมอ่ะ
อ๋อมิน่า
แต่งรถของคุณหรอก
เอารถไปทำต่อ
ทวีถาม
อ๋อ
ไปทำนู่นทำนี่ทำอะไรเงี้ย
แล้วก็ไม่ชนต่อ
ยังไม่ว่างเลยอะแต่ว่า
อ๋อมันไม่มีแบบคนไปทำให้อะไรเงี้ยเหรอ
ร้านบิ๊กบุ๊กทำบ่อย
อาทิตย์หน้าไม่ว่างเลยไม่ใช่เหรอ มีงานตั้งหกวัน
ๆยกเว้นวันพุธอ่ะ
เออ
อืม
วันพุธมีเรียน
มีเรียน อืมแค่วันเดียว
นมเน่ายังในตู้เย็นอ่ะ
นี่ก่อนนะโอ้ยใช่
หมดแล้วไหมอ่ะไม่รู้อ่ะ
หมดแล้วไหม
เอ้า
เอ้า
อ้าวถามใคร
ใครกินน่ะ
ไม่รู้
ไว้นี่แหละ
อ๋อ
เราไว้ไม่รู้ได้ไงว่ามันหมดหรือเปล่า
ก็พี่กาจะเอามาให้หมดแล้ว ไม่เคยเปิดดูเอง
หืม
คุณชายมาก
กินไหมนม
เปิดตู้เย็นที่บ้านเปล่า
ไม่เคยเปิดแต่ตู้กับข้าว
เออ